ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ฟ้าได้กำหนดหรือลิขิตเอาไว้แล้วจากสวรรค์ ขอสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านคำทำนายนี้ใครคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นให้รีบทำสี่สิ่งต่อไปนี้เพื่อรับเอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและเตรียมต้อนรับเอาเงินแสนเงินล้านเข้ามาในชีวิตของท่านการเงินการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ดวงการงานการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดีงานราบรื่นและสามารถคาดหวังได้เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือคนรอบข้างจะให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูหรือสนับสนุนส่งเสริมช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคลาภบอกได้เลยว่านับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปชีวิตจะดีขึ้นมากและถ้าหากว่ามีการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะถูกหวยรางวัลใหญ่ และถึงแม้ว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อรางวัลใหญ่ก็จะเข้าหาอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายต่อไปนี้บอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นจะมีเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้แก่ท่านชีวิตของท่านนั้นจะมีแต่ความราบรื่นไปหมดทุกอย่างความร่ำรวยจะเข้ามาหาต่อจากนี้ไป ดวงชะตาจะเปลี่ยนไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดีจากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองอย่างมากมายมหาศาลเพราะจะมีโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาเยือน ต่อจากนี้เป็นต้นไป ตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากินเพื่อเสริมดวงชะตาวาสนาให้แก่ชีวิตของท่านนั้นให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ที่ไม่มีใครเคยบอกมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วพ่อหมออยากจะนำเอามาแบ่งปัน เพื่อทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากกรรมทั้งหลายทั้งปวง จึงทำให้ดวงชะตาชีวิตถือว่าจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอนไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะพ่อหมอหลายสำนักแต่สมัยโบราณได้ทำพิธีบวงสรวงและจับไพ่ทำนายดวงชะตาขึ้นมาในปีพ.ศ. 2567 นี้ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจนเพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัวความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนจะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้านในชั่วข้ามคืนสามารถนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินถอยรถป้ายแดงซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินที่อยากได้ตามสบายใจได้เลยและนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่สาวลัคนาราศีพิจิกนั้นได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ พอคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิปต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆหรือหาที่สงบสงบฟังเพราะคลิปนี้นั้นขอบอกคำเดียวได้เลยว่าหาดูได้ยากแล้วถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านนั้นให้กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ออกไป แล้วสิ่งที่ท่านเคยคิดเคยฝันและเคยปรารถนาไว้รับรองมันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านชีวิตจะหมดหนี้หมดสินต่อจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบเอาตัวรอดเป็นคนที่มีบุญเก่าเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาและคุ้มครองจึงทำให้ชีวิตแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้ว่าในชาติปางก่อนของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นเคยได้ทำบุญถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนาเมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ผลบุญที่ได้ทำมาแต่อดีตชาตินั้นจึงส่งผลทำให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาล เพราะดวงชะตาของท่านนั้นได้เปิดแล้วการเงินการงานค้าขายไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกเรื่องทำให้ประสบผลสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆเลยก็ว่าได้เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางจนตัวของท่านนั้นแทบไม่อยากจะเชื่อเพราะแต้มบุญของท่านนั้นได้เปิดขุมทรัพย์จากนี้ไป ดวงชะตาจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนจากที่ไม่เคยมีจะมาเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลเลยก็ว่าได้ เพราะจะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่จากการถูกเลขถูกเบอร์ร้อยล้านแบบงงๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาดต่อไปเป็นการไขความลับที่เป็นตำราโบราณโหราศาสตร์ที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดที่คนให้ความเคารพและนับถือได้ทำนายถึงดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกเป็นคำทำนายที่แม่นอย่างกับตาเห็นไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะพ่อหมอหลายสำนักแต่สมัยโบราณได้บวงสรวงและจับไพ่ทำนายดวงชะตาขึ้นมาสิ่งที่น่าพิศวงและน่าเหลือเชื่อเมื่อคำทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือ ดวงชะตาชีวิตดวงชะตาเรื่องการเงินการงานในปีพ.ศ. 2567 นี้ขอบอกได้เลยว่าจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินและเงินทองอย่างมหาศาลให้ตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นเตรียมตัวรับทรัพย์กันได้เลยบอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากกรรมทั้งหลายทั้งปวงต่อจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง เพราะดวงดาวประจำตัวของท่านนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่แล้ว เตรียมตัวให้ดีๆเพราะตัวของท่านนั้นจะได้พบกับโชคลาภเงินทองครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาท่าน จึงส่งผลทำให้ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เหลือกินเหลือใช้เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต และถ้าคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นทำในช่วงนี้แล้วจะเสริมดวงเสริมบารมีให้กับตัวของท่านนั้น เราไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลย เคล็ดลับในข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ การขอขมาลาโทษพ่อแม่ หรือการขออโหสิกรรม จากบิดามารดา ความลับในข้อนี้จะทำให้ความจนนั้นหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนชะตาชีวิตจะเปลี่ยนไป จากดวงร้ายกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง จากการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่10 ใบติดต่อกัน เคล็ดลับในข้อที่2นั่นก็คือ การปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติจะทำให้เหล่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา จะทำให้คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้น เป็นคนที่มีดวงชะตาแห่งความโชคดี และทำให้ดวงชะตามีโอกาสที่เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เคล็ดลับในข้อที่3นั่นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ก่อนจะนอนในทุกๆคืน เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้เหล่าเทพเทวดาเชิดชูทำให้เป็นคนที่มีดวงชะตามหาเฮงมหารวย ในเรื่องของเงินเงินทองทอง เคล็ดลับข้อที่4นั่นก็คือ การทำบุญอธิษฐาน หาเจ้ากรรมนายเวร การทำบุญอธิษฐาน หาเจ้ากรรมนายเวรนั้น จะช่วยลดละความอาฆาตพยาบาท ความอาฆาตจองเวรจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยสุดลังชีวิตของท่านนั้นให้ตกต่ำไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ซึ่งถ้าท่านทำบุญแผ่เมตตาหาเจ้ากรรมนายเวรก็จะทำให้ความอาฆาตพยาบาทนั้นลดลง และจะไม่มีใครสุดลังชีวิตของท่านนั้นให้ตกต่ำและท่านก็จะไม่มีโพยภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นในชีวิต เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุ และพิมพ์ในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย แล้วชีวิตของท่านนั้นจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน